สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะเลขวิ่งบนตัวเดียวนะคะ ทั้งหมดสองสูตรนะคะแล้วก็เลขวิ่งนะคะสิบหน่วยบนนะคะหนึ่งสูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ เลขวิ่งบนตัวเดียวนะคะสูตรที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นสูตรนะคะที่เดินยาวที่สุดในโลกนะคะจะมีแค่สูตรเดียวเท่านั้นนะคะที่เดินยาวนะคะยี่สิบงวดนะคะไม่สามารถนะคะที่จะหาสูตรไหนที่เดินยาวขนาดนี้ได้แล้วนะคะสามารถพูดได้เลยนะคะว่ายาวที่สุดในโลกก็ว่าได้นะคะและมีแค่สูตรเดียวนะคะ เดินมาแล้วนะคะยี่สิบงวดนะคะเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกนะคะ ศูนย์หกสามนะคะวิ่งที่ศูนย์นะคะ ออกศูนย์หกสามนะคะเข้ามานะคะที่ร้อย งวดต่อมานะคะวิ่งที่เก้านะคะออกสามเก้าห้ามาที่สิบ วิ่งที่สามออกหกศูนย์สามมาที่หน่วยวิ่งที่สองออกหกสองหกมาที่สิบ วิ่งที่หนึ่งออกสี่แปดหนึ่งมาที่หน่วยวิ่งที่เก้าออกห้าเก้าแปดนะคะมาที่สิบ วิ่งที่หนึ่งออกหนึ่งหนึ่งหกนะคะมาที่ร้อยสิบนะคะ วิ่งที่หกนะคะออกหกเก้าศูนย์มาที่ร้อยวิ่งที่สามออกห้าเก้าสามมาที่หน่วยวิ่งที่ห้านะคะออกห้าศูนย์สี่มาที่ ห้าร้อยนะคะวิ่งที่สามออกห้าศูนย์สามนะคะมาที่หน่วยวิ่งที่สามออกสามสามหกนะคะมาที่ร้อยสิบ วิ่งที่สี่ออกศูนย์สี่หนึ่งนะคะมาที่สิบ วิ่งที่เจ็ดออกแปดหกเจ็ดนะคะมาที่หน่วย วิ่งที่หกออกหกศูนย์หกนะคะมาที่ร้อยหน่วย วิ่งที่สองนะคะออกหกหกสองมาที่หน่วย วิ่งที่หกนะคะออกหกหกห้ามาที่ร้อยสิบ วิ่งที่เก้าออกเก้าหกสองนะคะมาที่ร้อยนะคะวิ่งที่สี่ออกศูนย์สี่สี่มาฮะมาที่สิบหน่วยนะคะแล้วก็งวดที่ผ่านมานะคะวิ่งที่สองนะคะออกสองสองหนึ่งนะคะก็มาที่ร้อยสิบนะคะเรามาดูสูตรของงวดนี้กันนะคะเรามาดูว่าในงวดนี้เนี่ยสูตรที่เดินยาวที่สุดในโลกของเรานะคะ ได้เลขวิ่งที่ตัวไหนนะคะ สูตรนะคะเราจะใช้ หลัก พัน ร้อยบนสามครั้งสิบบนสองครั้งหน่วยบนสิบล่าง ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้าย ครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกค่าครั้งที่หก ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะเจ็ดบวกหกเท่ากับสาม สามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกสามเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหกเท่ากับหก หกบวกเก้าเท่ากับห้า ห้าบวกศูนย์เท่ากับห้า ห้าบวกสี่เท่ากับเก้า เก้าบวกสี่เท่ากับสาม สามบวกหก เท่ากับเก้า เราจะได้นะคะเลขวิ่งนะคะ บนตัวเดียวนะคะที่ยาวที่สุดนะคะในงวดนี้นะคะก็คือวิ่งที่เก้า ถ้าเพื่อนๆชอบเก้าในงวดนี้นะคะก็สามารถนะคะเลือกวิเคราะห์พิจารณานะคะนำไปเสี่ยงด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะ ถ้าให้แอดคาดเดานะคะเก้าเนี่ย แอดก็ให้เป็นเด่นในงวดนี้นะคะความชอบส่วนตัวในงวดนี้นะคะแอดก็ชอบที่เก้านะคะ เรามาดูนะคะสูตรที่สองนะคะสถิตินะคะสิบแปดงวดนะคะเริ่มเดินนะคะตั้งแต่งวดที่ออกหกศูนย์สามนะคะเด่นที่หกนะคะออกหกศูนย์สามนะคะมาที่ร้อย งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่สองนะคะออกสองสองหนึ่งนะคะมาที่ ร้อยสิบนะคะเดี๋ยวเราไปดูสูตรกันเลยนะคะ สูตรเราจะใช้นะคะหลักหมื่นหลักพัน ร้อยบนสามครั้งหน่วยล่างสองครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่สองหน่วยหน้าครั้งที่สองสี่ครั้งสิบท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกค่าครั้งที่สามแปดบวกเจ็ดเท่ากับห้าห้าบวกหกเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหกเท่ากับสามสามบวกหกเท่ากับเก้าเก้าบวกสองเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสองเท่ากับสามสามบวกแปดเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสามนะคะเท่ากับสี่นะคะเราจะได้นะคะเลขวิ่งบนตัวเดียวนะคะมาได้ที่ร้อยสิบหน่วยนะคะก็คือสี่ แอดเลือกมานะคะที่เลขวิ่งนะคะสี่อีกสูตรหนึ่งนะคะซึ่งตามการคาดเดานะคะตามความน่าจะเป็นนะคะแอดวางนะคะสี่นะคะไว้ที่หลักร้อยนะคะแล้วก็สี่เนี่ยแอดมองว่าสามารถมาได้นะคะที่หลักหน่วยด้วยนะคะ สี่หลักร้อยสี่หลักหน่วยแบบนี้นะคะ แต่ว่าในงวดนี้เนี่ยจะมาแบบเบิ้ลหน้าหรือว่าหามไหมเนี่ยก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะแต่ว่าแอด ในงวดที่ผ่านมาเนี่ยแอดมองนะคะว่าน่าจะมาแบบเบิ้ลหน้าหรือว่าหามนะคะก็ถูกนะคะแต่ว่าในงวดนี้เนี่ยแอดไม่ได้มองว่าน่าจะมาเบิ้ลหามนะคะอันนี้เป็นแค่การคาดเดานะคะ อ่าส่วนบุคคลนะคะถ้าเพื่อนๆชอบเบิ้ลหามก็สามารถอ่าเลือกพิจารณาเล่นได้นะคะ ส่วนสี่เนี่ยวางที่ร้อยสี่วางที่หน่วยนะคะสูตรที่สูตรที่หนึ่งของเรานะคะเก้านะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะที่เป็นอ่า สูตรวิ่งสิบหน่วยนะคะ อันนี้เป็น วิ่งสิบหน่วยนะคะ สูตรที่สามเนี่ย สถิตินะคะ สิบห้างวด เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกห้าเก้าแปดนะคะ วิ่งแปดนะคะ ออกห้าเก้าแปดมาที่หน่วยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็มาที่สิบนะคะ สามงวดนะคะ มาที่หน่วย มาที่สิบแล้วก็มาที่หน่วยนะคะ สามงวดนะคะ มาที่สิบ มาที่หน่วย มาที่สิบ มาที่หน่วยนะคะ แล้วก็มาที่สิบหน่วยนะคะ งวดที่ผ่านมาเนี่ยวิ่งหนึ่งนะคะ ออกสองสองหนึ่งนะคะ มาที่หน่วยนะคะ เรามาดูนะคะ สูตรของงวดนี้นะคะ สูตรเราจะใช้นะคะ หลักแสนสี่ครั้งหลักพัน ร้อยออขอโทษค่ะสิบล่างหน่วยล่างสองครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสี่ครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งห้าครั้งและบวกครั้งที่สี่ สี่บวกเจ็ดเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสามเท่ากับสี่สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสามเท่ากับสามสามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกแปดเท่ากับห้าห้าบวกศูนย์เท่ากับห้าห้าบวกสี่เท่ากับเก้า เราจะได้นะคะเลขวิ่งสิบหน่วยนะคะในงวดนี้นะคะก็คือวิ่งเก้า สูตรนี้เป็นสูตรเลขวิ่งสิบหน่วยนะฉะนั้น เก้าเนี่ยก็จะไปตรงนะคะกับสูตรที่อ่า วิ่งบนนะคะตัวเดียวที่เดินยาวที่สุดในโลกนะคะเก้าเท่ากับว่าเก้าเนี่ยแอดก็จะวางไว้นะคะที่สิบหน่วยนะคะส่วนจะมาหรือสิบหน่วยเนี่ย สามารถมาได้นะคะจากการวิเคราะห์นะคะอ่าสูตรนะคะที่ เป็นปักของแอดนะคะ สามารถเก้าเนี่ยสามารถมาได้ทั้ง หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยเลยนะคะ วิ่งสิบหน่วยเก้านะคะวิ่งร้อยสิบหน่วยนะคะได้ที่เก้ากับสี่แบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆเลือกวิเคราะห์พิจารณานะคะถ้าชอบเก้าก็เลือกเก้านะคะถ้าชอบสี่ก็เลือกสี่นะคะส่วนคู่ชุดนะคะ สองตัวนะคะเก้ากับสี่เนี่ยสามารถมาด้วยกันได้ไหมนะคะแอดก็มองว่าในงวดนี้เนี่ย มาด้วยกันได้นะคะก็จะให้เป็นนะคะ คู่ชุดโต๊ดนะคะ ถ้าใครชอบนะคะที่คู่ชุดนะคะสองตัวบนสามารถซื้อได้นะคะเก้าสี่สี่เก้านะคะแอดมองว่า อ่าความน่าจะเป็นที่แอดคาดเดานะคะ มีโอกาสมาได้อยู่นะคะคู่ชุดเก้าสี่นะคะเพราะว่าอยู่ในชุดอ่าสรุปนะคะของ วี หนึ่ง วี สอง อยู่นะคะคู่ชุดเก้าสี่สี่เก้านะคะหรือไม่นะคะก็ก็ออกอาจจะมาในคู่ชุดโต๊ดนะคะก็คือเราหาค่า x อีกตัวหนึ่งนะคะจะได้เป็นสาม สามตัวบนนะคะสามตัวโต๊ดแบบนี้นะคะแต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเก้ากับสี่ในงวดนี้นะคะน่าจะไม่อยู่นะคะในสามตัวบนนะคะก็ผ่านสูตรนี้ไปได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ